คัมภีร์ใดต่อไปนี้ที่ Allah ประทานให้แก่ท่านนบีมูซาครับ โอ้คำถามยากมากเลยเนี่ย
อัลกุรอานนี่เขาให้
ข้ออาลิฟครับคัมภีร์อัลกุรอานครับและข้อบาครับคัมภีร์เตารอตนะครับอ่าหรืออ่านภาษาเราอ่านว่าเตารอตนั่นเองนะครับยากหรือง่ายครับมุสอาบารอกัตคิดว่าเพื่อนจะตอบข้อนี้ได้ไหมเนี่ย
นบีนบีสุดท้ายเลย รู้ว่าฉันบ้าบาใช่ใช่ใช่ ได้
ได้เหรอครับไม่ยากเหรอครับ
ไม่ง่าย
ไม่ยากเหรอครับ นวานไอชาเพื่อนบอกว่าไม่ยากจริงไหมเนี่ยไม่ยากจริงไหม
ง่ายง่าย
ง่ายเลยเหรอครับแสดงว่านี่ให้ตอบนี่ตอบได้เลยใช่ไหมครับรู้ได้ยังไงหนูรู้ได้ไงว่ามันยากหรือง่ายรู้ได้ไง
เพราะว่ากุรอาน เออ Allah ให้ ให้นบี Muhammad
ประทานมากับท่านนบี Muhammad แสดงว่าอีกอันนึงเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ของท่านนบี Muhammad ก็น่าจะเป็นของนบีมูซาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
มั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับนวัลล่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเหรอดังนั้นไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าครับว่าคัมภีร์ที่ Allah ประทานให้กับท่านนบีมูซาคือคัมภีร์เตารอตเป็นคำตอบที่ คำตอบที่ ที่ ถูกต้องนะครับโอ้มาชาอัลลอฮ์แสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วเนื้อหาในแต่ละคัมภีร์เนี่ยนะก็มีความเหมือนมีความต่างกันตามที่ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เห็นสมควรในแต่ละยุคสมัยนั่นเองนะครับส่วนคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมาสรุปในบรรดาคัมภีร์ก่อนๆอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ